4วันเกิดผีให้รวย บอกได้เลยว่าโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเกิดขึ้นแน่นอน รวยแน่ถ้าบารมี นะครับ ถ้าผีให้รวย บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา4วันเกิด คลิปนี้เรามาเปิดไพ่เสี่ยงทายย้ำดวงชะตา ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบางที มันก็เกิดขึ้นจากอะไรบางอย่าง สิ่งที่มองไม่เห็น มาดูกันครับ คนเกิดวันอะไรบ้าง คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ ผีบอกบน คนบอกล่าง อำนาจบารมีวาสนา รวยมานับต่อนับ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดี ดวงชะตาของคนคนนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของคนเกิดวันนี้ ดวงชะตาอาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกติดติดขัดขัดรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นะครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้นะครับ คอยหาความรู้กับผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนฝูงนะครับ คอยติดต่อการงานการเงินทำอะไรมันจะได้โอกาสพิเศษ แต่แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องไปเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย เจอภูตผีวิญญาณร้ายนะครับผมต้องมีทั้งดีทั้งร้ายเป็นเรื่องปกติ นะครับ สิ่งต่างๆมันบังเกิดนะครับ มันกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรอำนวยชัยให้แก่ท่าน ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับ หนุนนำดวงชะตานะครับผมดวงชะตาท่านเหมือนถูกล็อกเอาไว้ถูกกักขัง เมื่อดวงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเขาก็มาปลดล็อกให้เขาเตรียมกุญแจไว้แล้วนะครับเขาเตรียมกุญแจไว้แล้วนะครับ เดินเข้ามาไขปลดล็อกนะครับเหมือนท่านถูกจับเอาไว้ นะครับดังโชคชะตานะครับ มีคนแอบมองคุณหกล้มอยู่ นะครับ คุณพร้อมหรือยังที่จะลุกขึ้นมาสู้นะครับ มีใครบางคนแอบมองคุณอยู่ นะครับ เมื่อไหร่มันจะพังสักที เมื่อไหร่มันจะเจ๊งสักที เมื่อไหร่มันจะย่ำแย่สักที นะครับ ถ้าเจอสิ่งเหล่านั้นนะครับ ก็ควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา และดวงชะตาท่านจะมีความสุขสมหวังดังใจหมายขึ้นมาทันที เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีสติปัญญาเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับ การเรียนรู้กับเรื่องราวใหม่ๆ เป็นโชคชะตาที่ดี ของท่าน ท่านควรที่จะต้องจัดแจงกับปัญหาต่างๆ เพราะว่าภาวะจิตใจของท่านเจ็บปวดรวดร้าวมามากเหลือเกิน เราเสียใจกับสิ่งที่ท่านมี เราเสียใจกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ยังไงท่านก็ต้องก้าวผ่านพ้นไปให้ได้ อย่ามัวหมกมุ่นนะครับ พลังเปลวไฟอีกหนึ่งอย่างที่จะสำคัญเผาผลาญพลังร้าย นะครับผีดีเข้ามาช่วยให้ท่านรวยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผีบรรพบุรุษนะครับไม่ว่าจะเป็นผีที่คอยปกปักคุ้มครองรักษานะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาคนเกิดวันนี้นะครับเงินทองได้มาก็หลุดไปง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นรวย รีบเก็บนะครับ บอกได้เลยว่าคนเกิดวันนี้รวยต้องรีบเก็บซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์นะครับซื้อทรัพย์สินเอาไว้เยอะๆนะครับอย่าเก็บเงินสดแล้วกัน นะครับผมจะได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงิน มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารนะครับผีให้รวย นะครับบอกบนบอกล่างออกมาแม่นๆนะครับด้วยบุญกุศลวาสนารางวัลที่หนึ่งรอท่านอยู่ครับผมทำไมจะไม่ได้ล่ะ นะครับผมความสุขความสมหวังดังใจหมายนะครับผมตำแหน่งรับปริญญาใจนะครับท่านจะได้เจอคู่ใจแล้วมีสติปัญญานะครับผมเสพสมกับสิ่งเหล่านั้นนะครับภูตผีจะเข้ามาในโชคชะตาบางช่วงเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆก็บังเกิดในโชคชะตานะครับเรื่องที่ดีที่สุดแล้วรับสิ่งดีๆเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนาจะเกิดเหตุการณ์แห่งความสุข ความแช่มชื่นความราบรื่นความสุขสันต์หรรษาความประสบความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้รับสิ่งดีๆอำนวยชัยอำนวยพรอำนวยโชคให้แก่ท่านแต่ว่าก็ต้องระวัง เขาเกาะไม่เลิก ผีมันเกาะไม่เลิก นะครับท่านควรที่จะต้องระวังครับ นะครับท่านต้องระวังให้ดีนะครับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับเขาเกาะไม่เลิก นะครับเขาเกาะเหมือนกับเป็นคู่รักในอดีตชาติ คอยหนุนนำดวงชะตานะครับเกาะเกี่ยวและให้ความรักถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าจะมีโชคมีลาภมีเงินทองบารมีวาสนาประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านเตรียมรับมีดเอาไว้ดี นะครับเพราะว่าเขาจะเลี้ยงดูนะครับรักหรือว่าฝันบางครั้งบางคราวฝันว่าเขาเข้ามาหา เสพสมนะครับร่วมรัก ระแวดระวังให้ดีนะครับมีดีก็ต้องมีร้ายนะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอรวยไว้ก่อนขอรวยไว้ก่อนด้วยดวงชะตารุนแรงเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำท่านจึงมีความภาวะที่เครียดวิตกกังวล ทำยังไงดีเนาะหาวิธีไม่ได้ นะครับก็ต้องหาผู้รู้เข้ามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษานะครับให้รอดพ้นสิ่งร้ายๆดวงชะตาของคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวัน พุธ นะครับไล่ไปเลยนะครับ คนเกิดวันพุธเป็นยังไงบ้างตกตำแหน่งมีความสุข นะครับผีให้รวยก็มาสิครับก็ให้มันรวยเต็มที่ให้มันรวยสุดๆนะครับรวยให้มันจริงๆนะเธออย่ามาเล่นๆกับฉันนะครับแสงสว่างบังเกิดเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเขาอำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่าน ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ปรับปรุงแก้ไขให้ดีนะครับไม่ใช่รวยอย่างเดียวท่านก็ต้องคอยดูแลปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี นะครับความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายบังเกิดในโชคชะตานะครับปรับปรุงให้ดีนะครับดวงชะตาท่านเหมือนจะมีความสุขแสงสว่างเข้ามาแต่ว่ามันก็มีภาระเข้ามาทำให้ท่านหนักหน่วงเขาเรียกว่าหนักอึ๋งหนักโลก นะครับผมมันอดทนไม่ไหวแล้วกับปัญหาต่างๆแน่นอนครับท่านต้องเข้าใจนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเนี่ยผีเข้ามาให้รวยจริงแต่ว่าให้ทำยังไงได้มันก็ต้องทำให้ท่านหนักเพราะว่าเขาก็ต้องขอบุญขอกุศลนะแผ่บุญแผ่กุศลให้กับเขาไปความสุขความเจริญนะครับผมจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะผมราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับการที่โชคชะตาเขาจะแบ่งบุญให้กับท่านท่านก็ควรที่จะแบ่งบุญให้กับเขา ครับรวยแน่เกิดขึ้นในโชคชะตาแบ่งเงินแบ่งทองกันนะผีได้บุญเราได้เงินโอเควินวินทั้งคู่นะครับ สิ่งต่างๆบังเกิดในโชคชะตานะครับผมหนุนนำดวงชะตานะบรรพบุรุษจะปกปักคุ้มครองรักษา นะครับท่านต้องเป็นคนกตัญญูนะครับผมแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะครับบางช่วงชะตาอาจจะขาดเงินขาดสนบ้างนะครับผมทำใจนิดนึงนะครับผมแต่บทจะมาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่รวยรวยรวยนะครับเฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไป มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวัน ศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์ดวงชะตาเป็นอย่างไร บอกได้เลยว่าเงินใหญ่กว่าอำนาจ นะครับเงินมันสำคัญกว่าอำนาจยังไม่เอา นะครับผมเรื่องราวต่างๆมันเหมือนโดนบีบบังคับให้ท่านต้องมีเงิน ทำให้ท่านต้องประสบความสำเร็จให้ท่านจะต้องรับทรัพย์ให้ท่านต้องสมหวังดังใจหมายสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นนะครับเขามาให้ท่านรวยนะครับให้ท่านประสบความสำเร็จท่านจะรู้สึกแช่มชื่น นะครับข้าพเจ้าไม่เคยเฮงอย่างนี้มาก่อนเลย ข้าพเจ้าไม่เคยเจอภูตผีปีศาจเข้ามาช่วยข้าพเจ้ามันมีจริงเหรอนะผมผีให้รวยนะผมมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเลขเสี่ยงนำโชคขูดเลขออกมานะผมอาจจะโดนปกปิดป้องกันซ่อนเร้นเอาไว้เขาไม่ให้รวยง่ายๆนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ให้รวยง่ายๆนะครับจะให้รวยง่ายๆได้ไงนะครับในเมื่อบุญกุศลวาสนา ท่านจะไม่แบ่งให้เขานะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่เขาล็อกเอาไว้ ใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ก็คนมันจะรวยสักอย่างคนมันจะมีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาจะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับความโศกเศร้าความเสียใจเกี่ยวเรื่องภูตผีอย่าไปกลัวมาก นะครับกลัวมากไม่รวยกลัวมากไม่รวยนะครับเราจะกลัวไม่ได้นะครับมันก็ต้องกล้าได้กล้าเสียกันหน่อยกล้าเสี่ยงกันหน่อยนะครับผมเกิดความมึนงงมึนเมากับลมผีหรือว่าต่างๆนะครับลมเพลลมพัดนะครับระวังให้ดี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านก็ควรที่จะต้องจัดแจงนะครับและจะมีใครบางคนเข้ามาช่วยหนุนนำ นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับบางคนรักพ่อพ่อที่ลาจากโลกนี้ไปแล้วบางคนรักอากงอาม่านะครับปู่ย่าตายายเขาจะกลับมาช่วยท่าน ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะครับผมจะได้เงินล้านละทีนี้นะครับประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ